เราเคยรู้สึกไหมครับว่ามูลนิธิก็เป็นแหล่งในการฟอกเงินได้เหมือนกันนะครับ
อืม
หลายครั้งทำไมต้องเปิดบริจาครู้ไหมฮะ
อืม
มูลนิธิ เพราะว่าจะได้บอกที่มาด้วยว่าเงินที่ฉันเอาไปจัดจ้างจัดซื้อ มันมาจากการบริจาคนะ
อืม
แต่มีใครเคยเช็คไหมครับว่าสมมติบริจาคมาสิบล้านแต่ที่คุณไปใช้จ่ายเนี่ย เป็นร้อยล้านเนี่ย
อืม
คุณเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่ายและบริษัทที่รับเงินรับเงินคุณไปเนี่ย
คือ คือระบบถ้าเป็นมูลนิธิเนี่ยระบบการตรวจสอบยังไม่เข้มข้นเท่ากับบริษัทห้างหุ้นส่วนทั่วไป
ไม่เข้ม เอาง่ายๆนะฮะผมเนี่ยมีเงินสีสีดำมาฟอกผ่านมูลนิธิวิโรจน์กันแล้วกัน
อืม เออ
ผมก็แกล้งว่าเนี่ยเงินบริจาคนะมีผมมีแหล่งที่มาคือเงินบริจาคสมมติสมมติสมมติว่าแค่สิบล้านแต่ผมก็ไปจ้างคุณเฟิร์นซึ่งเป็นเครือข่ายของผม ให้ทำนั้นทำนี้นะเป็นร้อยล้านเลย
เออ
คนถ้ามีคนมาตั้งคำถามเอ้าแล้วเงินที่ไปจ้างคุณเฟิร์นมาใหญ่ก็มาจากบริจาคแต่ไม่มีใครเปรียบเทียบไงว่าบริจาคเท่าไหร่แล้วคุณใช้เงินเกินหรือเปล่าและผลประโยชน์มันถูกผ่องถ่ายไปเป็นอะไร
อืม อืม
ใช่ไหมฮะแล้วพอสุดท้ายพอพี่ยุทธจะตรวจสอบผมนะวิโรจน์ความโปร่งใสอยู่ที่ไหน
อืม
พี่ยุทธทำดีได้ถึงครึ่งหนึ่งของผมหรือเปล่า อ้าว ผมเป็นคนทำดีทำไมผมต้องมาทำไมพี่ต้องมาตรวจสอบผม นี่ไงเขาเรียกว่าการเอาความดีมาเป็นเกราะกำบังการตรวจสอบและหลายมูลนิธินะผมไม่เหมารวมนะ
เออ
นะครับ
คือมันเป็นช่องทางแต่ไม่ได้สรุปว่าเป็นใคร
ใช่
เพราะระบบการตรวจสอบความเป็นมูลนิธิเนี่ยมันมันน้อยกว่า
มันอ่อนนะ
บริษัทนิติบุคคลห้างหุ้นส่วนต่างๆอ่อนกว่าเยอะ
ครับ เราเคยรู้สึก